สวัสดีครับอาลาพเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรรวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับ เรื่องแรกในวันนี้ก็ขอแจ้งข่าวเกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกรนะครับล่าสุดนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้มีการเปิดเผยในการเป็นประธานการประชุมติดตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันซึ่งก็มีการมอบเช็คในการชำระหนี้รวมถึงมีการมอบโฉนดที่ดินของกองทุนฟื้นฟูเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้แก่เกษตรกรจังหวัดชุมพร ก็เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำรินะครับตำบลบางลึกอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ซึ่งท่านก็ได้มีการกล่าวว่าสำหรับโครงการประกันรายได้ก็ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์และก็เป็นหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญในการเข้าร่วมรัฐบาลซึ่งก็มีการประกันรายได้ของพืชเศรษฐกิจทั้ง5ชนิดนะครับก็คือมีข้าวมีมันสำปะหลังมีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีปาล์มน้ำมันรวมถึงก็มียางพารานะครับซึ่งในตอนนี้ทางปาล์มน้ำมันราคาก็เกินกว่ารายได้ที่มีการประกันไว้ก็อยู่ที่กิโลกรัมละ4บาท ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นมาตรการที่ช่วยกันระหว่างกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็รัฐบาลซึ่งในขณะนี้ราคาก็ทะลุไปที่7บาทถึง7บาท20สตางค์แล้วนะครับ และสำหรับส่วนของยางพารานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นพืชที่มีปัญหาอยู่ตัวเดียวนะครับก็คือในเรื่องของน้ำยางราคาก็มีการลดลงเหลือกิโลกรัมละ40บาทถึง50บาทในบางช่วง ซึ่งราคาก็ต่ำกว่าที่มีการประกันรายได้เอาไว้ที่กิโลกรัมละ57บาท เพราะว่าน้ำยางส่วนมากนะครับก็จะนำไปทำในเรื่องของถุงมือยางแต่ว่าเกิดปัญหาในเรื่องของโรคระบาดโควิด -19 ที่ประเทศมาเลเซียนะครับซึ่งประเทศมาเลเซียนี้ก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีการผลิตถุงมือยางมากเป็นประเทศหนึ่งของโลกนะครับสำหรับการรับซื้อที่มาเลเซียนั้นก็เกิดมีปัญหาเพราะว่าโรงงานบางแห่งนะครับในการผลิตถุงมือยางมีการปิดตัวลงเป็นบางส่วน ก็ยืนยันว่านโยบายประกันรายได้ก็ถือว่าเป็นหลักประกันให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็อย่างเช่นปาล์มน้ำมันถ้าราคาต่ำกว่ากิโลกรัมละ4บาทพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็จะมีรายได้ทั้ง2ทางก็คือ1ก็มาจากราคาที่ขายในตลาด2ก็เป็นเงินชดเชยส่วนต่างถ้ารวมกันแล้วก็เท่ากับรายได้ที่มีการประกันนะครับและในตอนนี้โครงการประกันรายได้เกษตรกรก็กำลังจะจบเป็นปีที่2แล้วเหลือแค่งวดสุดท้าย ซึ่งก็จะเดินหน้าในเรื่องของโครงการประกันรายได้ ในเรื่องของปาล์มน้ำมันเป็นปีที่ 3 ต่อไป ในส่วนของยางพารานะครับก็ได้มีการประกันรายได้มาแล้วอยู่ที่ 2 ปี ซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ 3 ทางกยทหรือว่าทางการยางแห่งประเทศไทยก็ได้มีการทำเรื่องถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและก็สหกรณ์รวมถึงก็จะส่งเรื่องมาที่ตน และก็เข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ ซึ่งก็มีการประชุมในเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็จะมีการเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่าครม.เป็นลำดับต่อไป ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับโครงการประกันรายได้เกษตรกรนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศได้รับทราบกันต่อไปนะครับ ก็ขอแจ้งข่าวเรื่องนี้ให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศนะครับ เกี่ยวกับในตอนนี้มีการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของกลุ่มเปราะบางนะครับ ทั้งประเทศรับเงินเยียวยาคนละ 3,000 บาท โดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ จากกรณีที่มีการแชร์ข่าวสารที่มีการเขียนข้อความว่าแจ้งข่าวดี กลุ่มเปราะบางทั้งประเทศรับเงินเยียวยา 3,000 บาท ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ซึ่งทางสำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ หรือว่าทางกระทรวงพม.ล่าสุดก็ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่านะครับได้มีการดำเนินการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง และก็พี่น้องประชาชนที่มีการประสบปัญหาทางสังคม รวมถึงได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด -19 ด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์รายละไม่เกิน 2,000 บาท ซึ่งไม่ใช่เงินเยียวยานะครับ ซึ่งก็มีการเบิกจ่ายตามระเบียบแล้วก็ประกาศของกระทรวงพม.ซึ่งก็ประกอบไปด้วยนะครับ 1. การสงเคราะห์เด็กภายในครอบครัว ข้อที่ 2 ก็เป็นการสงเคราะห์ผู้ตกทุกข์ได้ยากในประเทศให้กลับภูมิลำเนาเดิมนะครับ ข้อที่ 3 การจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมกรณีฉุกเฉิน 4. เป็นการสงเคราะห์ครอบครัวผู้ที่มีรายได้น้อยแล้วก็ผู้ไร้ที่พึ่ง ข้อที่ 5 เป็นเงินอุดหนุนเงินสงเคราะห์แล้วก็ฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการนะครับ ข้อ 6 การช่วยเหลือสตรีหรือว่าครอบครัวที่มีการประสบปัญหาทางสังคม ข้อที่ 7 ก็เป็นการคุ้มครองการส่งเสริมแล้วก็การสนับสนุนการจัดที่พักอาศัยอาหารแล้วก็เครื่องนุ่งห่มให้กับผู้สูงอายุตามความจำเป็นอย่างทั่วถึงนะครับ ข้อที่ 8 เป็นการคุ้มครองการส่งเสริมแล้วก็การสนับสนุนการช่วยเหลือผู้สูงอายุ ซึ่งได้รับอันตรายจากการถูกทารุณกรรม หรือว่าการถูกแสวงหาผลประโยชน์นะครับ โดยมิชอบด้วยกฎหมายหรือว่าถูกทอดทิ้ง และการให้คำแนะนำปรึกษาดำเนินการอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการหาทางแก้ไขปัญหาครอบครัว และหนังสือกระทรวงการคลังก็อย่างเช่นการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายโครงการรณรงค์เพื่อป้องกันโรคเอดส์และการดำเนินงานช่วยเหลือด้านเงินทุนประกอบอาชีพแก่สตรีที่รับผลกระทบจากปัญหาเอดส์ การเบิกค่าใช้จ่ายโครงการรณรงค์เพื่อป้องกันโรคเอดส์รวมถึงเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับตัวชาวเขานะครับ ซึ่งทั้งนี้กลุ่มเปราะบางและก็พี่น้องประชาชนที่มีการประสบปัญหาทางสังคม แล้วก็ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด -19 ก็สามารถที่จะติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับ รวมถึงหน่วยงานสังกัดกระทรวงพม.ในจังหวัดทั่วประเทศ หรือว่าศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนทางพม.นะครับ เบอร์โทรก็ 1300 ซึ่งก็จะมีการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเพื่อทำการตรวจสอบรวมถึงก็มีการประเมินข้อเท็จจริงตามกระบวนการสังคมสงเคราะห์นะครับว่ามีปัญหาความเดือดร้อนและก็ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนอย่างไรนะครับอีกทั้งก็ยังมีการวิเคราะห์เป็นรายกรณีตามขั้นตอนและก็ระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องก็เพื่อมีการพิจารณาจ่ายเงินสงเคราะห์ดังกล่าวเป็นลำดับต่อไปสรุปแล้วเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศอย่าไปหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวที่มีการแชร์ส่งต่อกันในขณะนี้นะครับซึ่งพ่อแม่พี่น้องประชาชนสามารถที่จะรับข้อมูลข่าวสารจากทางสำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าทางกระทรวงพม.นะครับก็สามารถที่จะติดตามได้ที่ทางเว็บไซต์ www.m-society.go.th นะครับหรือว่าศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนทางพม.ก็มีเบอร์โทรนะครับก็คือเบอร์โทร 1300 ซึ่งในเรื่องนี้พ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศก็ไปติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่าไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมหรือว่า Anti Fake News Center Thailand ได้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวที่นำมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรรวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านทั่วประเทศได้รับทราบกันก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ